เอส กันตพงศ์พาครอบครัวคุณหมอผู้ช่วยชีวิต วันวูบที่งานอีเวนต์ หลังวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์หัวใจหยุดเต้น ต้องทำ CPR ตลอดระยะเวลาที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสำหรับพระเอกชื่อดังเอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์เนื่องจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ขั้นรุนแรง และต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานร่วม 3 เดือน ก่อนฟื้นฟูร่างกายสุขภาพเริ่มสมบูรณ์แข็งแรง มีหน้าตาสดใสอีกครั้ง ล่าสุดเอสพาภรรยาคิตตี้คริสติน่ารวมถึงลูกสาวน้องวาเลนติน่าและครอบครัว เดินทางไปเจอหมอบอสนายแพทย์วิสรุต ศศิโภคา คุณหมอที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่พระเอกดังวูบหมดสติ และได้เข้าช่วยชีวิตทันท่วงที ซึ่งเอสนำกระเช้าดอกไม้ พร้อมข้อความขอบคุณที่ทำให้ตนเอง กลับมามีชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ซึ่งคุณหมอได้นำภาพ และเรื่องราวในวันที่พระเอกดังวูบมาเล่าอย่างละเอียดอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมวิสรุตบอสระบุว่าหนึ่งเรื่องราวอันภาคภูมิใจของผม จึงขอเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ครับ หลังจากที่ทานข้าวกับแฟนและเพื่อนๆ เสร็จที่พารากอน พบเคสชายอายุ 30 กลางนอนหมดสติ ไม่ตอบสนองหายใจเฮือก ได้ประวัติเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้คนไข้ มีอาการวูบหมดสติไป แต่ศีรษะไม่กระแทกพื้น เพราะเพื่อนรับไว้ได้ทัน ไม่มั่นใจว่าก่อนหน้าที่ผมจะเห็นเป็น syncope หรือ near syncope จึงพยายามกระตุ้นดูการหายใจ คลำ pulse ปรากฏว่าไม่มี pulse จึงเริ่ม CPR ทันที ตะโกนขอความช่วยเหลือ ขอเครื่อง AED มาติดให้กับคนไข้ และโทรเบอร์ฉุกเฉิน เพื่อจะนำคนไข้ไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง ระหว่างรอเครื่อง AED มา ได้แบ่งหน้าที่ให้มีคนดูแล Airway หา Oral Airway กับ Ambu Bag ต่อเข้ากับถังออกซิเจนเท่าที่มี ตอนผมไปเห็นคือคนไข้นอนอยู่บน stretcher อยู่แล้ว ซึ่งแข็งพอสมควร จึงกระโดดขึ้น CPR 30 ครั้ง สลับ ventilate 2 ครั้ง ซึ่งต้องสัมพันธ์กับคนดู Airway แล้วเครื่อง AED ก็มาถึงคนไข้ ผมให้พี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างติดโดยทันที เครื่องอ่านว่าช็อคไฟฟ้าได้ จึงบอกให้ฉันถอยทุกคนถอย แล้วกดปล่อยไฟฟ้า แล้ว CPR ต่อทันที แล้วรีบพาคนไข้ส่งโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งอยู่ใกล้มากที่สุด ขอบคุณทีมบุคลากรโรงพยาบาลตำรวจ ที่ได้เข้าช่วยเหลือทันที จนคนไข้ ROSC และส่งคนไข้สวนหัวใจ หาสาเหตุเพิ่มเติม และดูแลคนไข้ post arrest วันนี้ คนไข้แข็งแรงขึ้นมากครับ มีการติดอุปกรณ์ Prophylaxis เรียบร้อย ตัวผมเองรู้สึกภูมิใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และยินดีเป็นอย่างยิ่งกับ outcome ที่ออกมาดีครับ